เอาพี่น้องผม ว้าว ว่าสิลาบ ยายแดงบอกว่าจุเลย จริงๆ EP นี้ถ่าน้องปอย น้องปอยบ่มาจักเทื่อ ก็เลยได้ยายแดงมากินเป็นหมู่ ผักเต็มอาญะ เป็นซอยจุ๊ที่ EP แรกบ่าวมีฟ้าวกินฟ้าวมานั่น ก็คือจริงๆ น้องปอยเป็นคนสั่งไว้เด้พี่น้อง ว่าอยากกินซอยจุ๊ว่าซั่น แต่บ่มา ติดภารกิจ ดึกกับยายแดงสองคนก็แซ่บคือเก่าเนาะครับยายแดงเนาะ โอ้ย แจ่วนี่ยอมรับอีหลีว่ามันเด็ดพี่น้อง บ่มีผู้ใดปฏิเสธ คันเฮ็ดบรรจุขวดสิคือบ่ยายแดง เอาผมถามจริงเด้นี่ คันเฮาเฮ็ดบรรจุขวดขายแหม
ดีอยู่เนาะ
สิผ่านบ่คิดว่า ฟังทางพี้เด้อครับ 30 ขีด ยายแดงออกเบิ่งเอา หมุนเอาเลยก็ได้ ฟังทางนี้เป็นเสีย มันสิเป็นช่องเป็นช่องอยู่ ส่วนสันบ่าวมีขอจัด พุ้นน่ะแจ่ว ไปถามผู้ใดเขาเจ้าก็ว่าโอเค มันผ่านนั่นนะ แจ่ว ก็เลยว่า ถ้ามีโอกาสครับพี่น้องผม สวัสดีครับ มาจุนำกัน จุเนี่ย มาเด้อ มาเด้อนายอัน ยำแซ่บๆ ยำ บ่เลือกหม่องเลือกยาม แม่ค้าเพิ่นให้มาเพื่ออยากลาบ ให้เลือด ให้เพียมาพี่น้อง นี่แหละว่าแซ่บแน่นอน พริกกับเฮามี ผักเกษตร สั่งเฮาแล้วพันบ่มาเนาะ ตาแดงเนาะ ก็ดึกโลดแล้ว ไผสิไปถ่ายพี่น้อง เนื้อสดๆ แนวนี้เสียดายคันกินสวยๆ แซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นกวางฝากบ่ฮะ โอ้ เออ กวางฝากอยู่พี้พี่น้อง แม่ค้าแม่ออกบ่าวเอ็ดสิเฮ็ดให้เป็นช่องเป็นช่องเลย แบบว่า เนื้อส่วนนี้ เนื้อส่วนนี้เพิ่นให้มาประมาณ 3 ถึง 4 ส่วนพี่น้อง ลองกินเบิ่ง เท็กเจอร์มันสิแตกต่างกัน อุ้ย แจ่วขมๆ พี่น้องผม สุดยอด ตาแดงบอกว่า สุดจัดประหลัดบอก เอาเนี่ยครับนี่ บ่กินบ่ตัวนี้ 30 กีบ หรือว่าผ้าขี้ริ้วบ่ เขาเอิ้นยายแดง ผ้าขี้ริ้ว นี่คันแทนา ยายแดงก็บ่เอา เจียนออกไปมา เจ้าให้น้องปอย คันแทนากรุบๆ พี่น้องนี่
ยำบ่ได้คันแทนา
<laughs> เป็นส่วนที่มันกรุบ มันกรอบมาก มีหลายส่วน ยายแดงเลือกเอาเลย หมุนเอาก็ได้ อันนี้เป็นเสือดอกนี่ นี่เสือ ครับ มึงตาแดงกินกะแซ่บคือเก่าพี่น้อง ซอยจุ๊ยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ 6-7 โมงเช้า บ่แซ่บป่วย เดี๋ยวออกกวางฝาก เขาเอิ้น ฟังทางนี้เอิ้นกวางฝากว่าซั่นพี่น้อง อีหยังนี่หมดบ่ แซ่บไปนำกันเลย 8 โมงตรง 8 โมงตรง กับแจ่วเพี้ยดีๆ ขมๆ แซ่บๆ พี่น้อง มันต้องผักกะเดา เต็มปากเต็มคำดี <laughs> จัด บ่ขาดหมดเนี่ยอย่าง เนื้อแต่ละส่วนมันมีความแตกต่างพี่น้อง พลอย กรุบ เหนียว นุ่ม มันแล้วแต่เท็กเจอร์ของมัน แล้วแต่มันสิเฮ็ดให้ ครับ ครับครู 30 กีบ แจ่วต้องคุยอะพี่น้อง มันเด็ดถึงขนาดต้องคุยอะ แสดงว่าแจ่วต้วยติดไปนำเลย หอมขี้เพี้ย เนี่ยยังมากินเหรอคุณแม่ ซุปหน่อไม้ส้ม ดึกก่อน บ่ได้กินโดนแล้ว ว้าว เสือพี่น้องบาดนี่ นี่ เสือเต็มๆ คำ บักพริกห้อยลงไป หอมมัน ว้าว ส้มปลาปิ้งพี่น้อง ลูกนี่ส้มปลาปิ้ง เป็นตัว ไม่ได้ นั่งมา เออ ช่างคุณ เออ ช่างคุณซะ มันต้องแสนดี เอาเนี่ยเดี๋ยว เพราะข้าวง่ายพี่น้อง กินข้าวง่ายนำกัน
ถึงว่าเจ้าของ
ถึงครับ ผมยืนได้ไม่มีปัญหา อันนี้จ่งไว้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีสิไปเฮ็ดเหยื่ออ่อยปลาไหล คันบ่ต้มไว้ จุบ่แซ่บป่วยพี่น้องผม เนื้องามๆ ยามมื้อเช้า เป็นที่เด็ด ตอนนี้มักแล้ว ยายป่นใส่ปลา ปลาทู ส้มปลาปิ้ง เดี๋ยวคุณยายหวดเบิดกลางโลดยาย
รู้หรือเปล่า
เอาให้เบิดเลยครับเฮียแดง
บ่เบิดแล้วเนาะ
เบิด มีหลายๆ ตอนกินตอนสดๆ อยู่นี่แซ่บ
ปล่อยมันคือบ่มา
มันมา มันติดธุระ
ไปหยัง
จังหวะครับ ติดภารกิจไปหยัง โอ้ แจ่วเด็ดพี่น้อง แจ่วเด็ด เด็ด หน่อไม้ส้มซุปไตปลาเข็ง ที่บ่แม่นปลาหมอคางดำเนาะครับเนาะ พริกอ่อน เดี๋ยวพี่ บ่อ่อนปานใด เฮียแดงบอกว่าพอ
ไฟ ไฟ
ยังเหลือเต็มจานอยู่คือเก่า เหลือเต็มจานอยู่คือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ นี่ครับ เอาไว้คำสุดท้าย เดี๋ยวคำสุดท้ายอยากให้ อันนี้กวางฝากเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ้นว่ากวางฝาก ไม่ว่าบ่าวเอกจัดให้ อันนี้สัน นี่เสือ ผักขี้ริ้วคันแทนา ตับเบิด แจ่วโคตรเด็ด คือนี่บ่กวางฝาก มีหลายเท็กเจอร์ มีหลายมุม มีหลายแนว โอ้ หน่อไม้ส้มเด็ดเว้ย หมกใบตองบ่แม่ หมกใบตองพี่น้อง ส้มปลา กุ้มปลาขาวนาเฮา หมกใบตอง แต่บ่าวมีมักตัวนี้ ซุปหน่อไม้ส้ม ยายลาวเฮ็ดโคตรแซ่บเลย บาดมากินกับจุแจ่วเผ็ดๆ กินกับจุแจ่วเผ็ดๆ แบบเผ็ดเป็นสองสามเท่าอะ เข้ากัน เข้ากันพี่น้อง กินข้าวงาย กินหลายๆ เอาแบบแม่เฒ่าไล่หนีโลด อ่ะ อำลาพระยาพี่น้องไปกับตอนบักเอฟว่าหั่น นี่ หรือได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง แม่ค้ากล้าซอย บ่าวมีกล้ากินอะ โอ้ my god คำสุดท้าย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องผม โอ้ เต็มปากโพด